นีลามอยู่ด้านข้างห้องโถงคนเดียวคิดว่าวันนี้เธอได้รับความอับอายมากเพราะรัศมีเธอจะไม่ปล่อยรัศมีไว้เธอจะจัดการรัศมีหลังจากที่งานแต่งงานริชชีเสร็จสิ้นแล้วเธอเห็นเวเรนดากับดาดีเดินผ่านมาจึงถามพวกเขาว่าจะไปคุยกับรัศมีอย่างนั้นหรือเวเรนดาบอกว่าใช่นีลามบอกเธอจะไม่ปล่อยให้พวกเขาไปคุยกับรัศมีริชชีไม่ได้รักรัศมีแต่รักมาริชการิชชีแค่ห่วงใยและเห็นใจรัศมีแค่นั้นอีกทั้งรัศมีก็เป็นคนพูดแบบนี้เองด้วยเวเรนดาบอกนีลามว่าที่รัศมีพูดแบบนั้นก็เพราะนีลามนีลามบอกเธอไม่สามารถปล่อยให้เขาไปคุยกับรัศมีได้ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามเธอไม่สามารถมีความสุขกับงานแต่งของริชชีได้ก็เพราะพวกเขาเธอขอร้องให้พวกเขาอย่าทะเลาะกับเธอและเลิกล้มที่จะไปคุยกับรัศมีริชชีอยู่ในห้องนึกถึงตอนที่รัศมีบอกว่าเธอไม่ต้องการจะแต่งงานกับเขาและเขาก็ไม่ได้รักเธอแต่แค่ห่วงใยเธอเท่านั้นริชชีเปิดลิ้นชักตู้พบแหวนมั่นเขากับรัศมีอยู่ในนั้นเขาคิดว่ารัศมีจะต้องเป็นคนเก็บมันเอาไว้ในนี้ส่วนที่ห้องโถงอายุชาลูบานี่ยืนมองรัศมีอยู่ไม่ไกลชาลูบอกอายุธกับบรานี่ว่ารัศมีไม่ยอมให้พวกเขาเข้าใกล้บอกให้พวกเขาอยู่เงียบๆฝ่ายรัศมีก็นึกถึงตอนที่ริชชีสารภาพรักกับเธอตอนที่เขาบอกว่าเขาจะแต่งงานกับมาริชกาต่อหน้าเธอเธอนึกถึงคำพูดของนีลามที่บอกว่าริชชีจะไม่มีวันแต่งงานกับเธอนีลามคาริชมาและโซเนียพาริชีลงมาที่ห้องโถงโซเนียขออนุญาตนีลามเต้นรำบอกว่าวันนี้จะต้องเป็นวันที่น่าจดจำจากนั้นเธอบอกให้ดีเจเปิดเพลงนีลามคาริชมาโซเนียก็เต้นรำด้วยกันอย่างมีความสุขคาริชมาบอกให้ริชีเต้นรำด้วยเพื่อทำให้ทุกคนเห็นว่าเขาก็มีความสุขกับการแต่งงานกับมาริชการิชีเต้นรำอย่างไร้อารมณ์นีลามให้วิรินดาดาดีเต้นรำกับพวกเธอด้วยทั้งสองไม่มีกระจิตกระใจจะเต้นเพียงขยับแค่มือเท่านั้นต่อมาริชีมานั่งที่ประรำนีลามให้นักบวชเริ่มทำพิธีได้โซนันคิรันและอาเบพามาริชกาลงมาที่ห้องโถงโซเนียก็ชวนโซนันกับมาริชกาเต้นรำริชีมองรัศมีตัดสินใจลุกเดินไปหาเธอเขาสวมแหวนให้เธอคล้องพวงมาลัยให้เธอทุกคนเห็นก็ตกใจรัศมีร้องไห้ถามว่าทำไมเขาถึงทำให้เธอต้องเจ็บปวดครั้งแล้วครั้งเล่าริชีบอกว่าเขารักเธออายุชาลูบรานี่ยิ้มด้วยความดีใจ ริชชีบอกลัศมีว่าเขาอยากจะแต่งงานกับเธอลัศมีบอกเธอไม่อยากแต่งงานกับเขาเขากำลังทำให้เธอดูเป็นคนไม่ดีต่อหน้าคนอื่นๆเธอไม่ได้รักเขาและความสัมพันธ์ของพวกเขาก็จบลงไปแล้วริชชีจะแย้งแต่ลัศมีบอกให้เขาฟังเธอเธอจะไม่ให้อภัยเขาสำหรับสิ่งที่เขาทำลงไปริชชีก็บอกว่าเขารักเธอจริงๆจากหัวใจเขาอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีเธอดาดีบอกวเรนดาว่าริชชีพูดอย่างชัดเจนจากหัวใจวเรนดาบอกถ้าริชชีทำแบบนี้ตั้งแต่แรกเรื่องก็คงจะไม่เกิดขึ้นริชชีบอกลัศมีว่าเขารู้ตัวช้าแต่เขารักเธอจริงๆเขาจะทำให้เธอมีความสุขมาริชกาก็เดินมาหาลัศมีด้วยความไม่พอใจจะตบหน้าแต่ริชชีก็หยุดเธอไว้มาริชกาถามเขาว่าเขาเป็นอะไรไปเขากำลังทำให้ตัวเธอต้องอับอายต่อหน้าทุกคนเขาไม่เห็นหรือว่าลัศมีกำลังทำลายทุกสิ่งอย่างบงการให้เขาทำตามที่ตัวเองต้องการริชชีจะแย้งแต่มาริชกาบอกเขาห้ามเธอไม่ให้ตบหน้าลัศมีได้แต่เขาห้ามเธอไม่ให้พูดไม่ได้ลัศมีนั้นไร้อย่างอายและไร้มารยาทริชชีไม่พอใจบอกให้มาริชกาหยุดพูดมาริชกาก็บอกลัศมีว่าริชชีกับทุกคนในครอบครัวทำเพื่อเธอมามากทั้งให้ที่พักพิงและอาหารแต่เธอนั้นทำอะไรลงไปพ่อแม่ของเธอได้สั่งสอนบ้างหรือไม่ ลัศมีไม่พอใจบอกให้มาริชกาหยุดพูดมาริชกาสามารถจะพูดเรื่องไร้สาระหรือจะตบหน้าเธอก็ได้แต่เธอจะไม่ยอมให้พูดถึงพ่อแม่ของเธอในทางที่ไม่ดีถ้าเธอเป็นคนไม่ดีเธอก็จะไม่หย่ากับริชชีและไม่ยอมให้ริชชีแต่งงานกับมาริชกาเธอคงจะตบหน้ามาริชกาด้วยเพื่อทำให้มาริชกาเห็นว่าเธอทำอะไรได้บ้างอย่าได้มาพูดถึงพ่อแม่ของเธอในทางที่ไม่ดีอีกคาริชมาไม่พอใจให้ลัศมีออกไปจากบ้านหลังนี้เดี๋ยวนี้พวกเขาทำผิดพลาดที่ปล่อยให้ลัศมีอยู่ในบ้านและทำร้ายพวกเขาดาดีไม่พอใจบอกคาริชมาว่าลัศมีไม่ได้มาที่บ้านหลังนี้ด้วยตัวเองแต่ลัศมีมาเพราะความปรารถนาของตัวเธอเองคาริชมาบอกว่านั่นเป็นความฉลาดแกมโกงของลัศมีที่หลอกใช้คนอื่นลัศมีบอกให้ดาดีไม่ต้องพูดปกป้องตัวเธอในวันนี้เพราะดาดีจะถูกต่อว่าได้คาริชมาบอกลัศมีว่าวันนี้ดาดีกับวเรนดาต่อต้านพวกเขาและอายุธก็เอาแต่พูดถึงลัศมี รัศมีนั้นเป็นความอัปมงคลสำหรับพวกเขาและบ้านหลังนี้โซเนียคว้ามือรัศมีจะพาออกไปนอกบ้านแต่รัศมีปฏิเสธบอกให้โซเนียปล่อยมือโซเนียก็ยอมปล่อยมือออกรัศมีบอกว่าโซเนียก็รู้ดีว่าตัวเธอไม่ได้อยากจะอยู่ที่นี่อายุถามรัศมีว่าทำไมถึงอยากจะไปจากที่นี่เขาขอร้องให้รัศมียอมรับริชีและอยู่บ้านหลังนี้อย่างน้อยก็เพื่อเห็นแก่เขาเธอเป็นพี่สะใภ้ของเขาตั้งแต่เธอมาที่นี่เขาจะเป็นน้องสามีของเธอตลอดไปรัศมีบอกอายุธว่าเธอโชคดีที่เคยมีเขาเป็นน้องชายสามีแต่เธอขอให้เขายอมรับมาริชกาเป็นพี่สะใภ้และสนับสนุนมาริชกาด้วยขอร้องว่าอย่าได้เรียกตัวเธอว่าพี่สะใภ้อีกริชีบอกรัศมีว่าเธอจะเป็นพี่สะใภ้ของอายุตลอดไปเพราะเขารักเธอจริงๆเธอก็คงรู้สึกได้ว่าเขารักเธอมากแค่ไหนเพราะเขาก็รู้สึกได้เช่นเดียวกันและเขาอยากที่จะแต่งงานกับเธอ